เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล สนใจซื้อขายรถมือสอง ไม่ต้องดาวน์ ออกรถได้ทันที เอส ไอ เอ ง่ายๆ ใครก็ประมูลได้ สวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องตำรารถนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวนะครับ All New D-Max นะครับ ในโฉมของ Cab โฟร์ เนาะสี่ประตู หรือว่า สี่ ประตูตัวเตี้ยนั่นเองนะครับ ในโฉม All New ปี สิบสองถึงสิบห้า นะครับ หลังจากมี เอฟ ซี นะครับแฟนเพจขอมานะครับ ว่าอยากจะดูรุ่นนี้นะครับ อยากจะสอบถามว่าราคาตอนนี้เนี่ยมันปรับบ้างไหมนะครับสำหรับรถสเปคแบบนี้ปีประมาณนี้นะครับ ปรับแล้วเหลือเท่าไหร่นะครับ ถ้าเจอนะครับรบกวนรีวิวให้ดูหน่อยนะครับนี่ฮะตามนี้เลยแต่ว่าตัวเลือกมันอาจจะมีไม่เยอะนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเจอสเปคนี้เนี่ยคันเดียวเนาะในโฉมสี่ประตู แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในโฉมของแคปเนี่ยผมเจอหลายคันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีดำสีขาวสีบรอนซ์อะไรเงี้ยนะครับ แต่สำหรับตัวสี่ประตูนะครับก็เจอแค่คันเดียวนะครับ ก็ถูกใจไม่ถูกใจยังไงออกตัวไว้ก่อนขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะครับ แต่ก็จะพยายามรีวิวให้ครบนะครับ ถ้าเจอมากกว่านี้นะครับ เพื่อจะได้เป็นข้อมูลนะครับ เอาไว้เปรียบเทียบเนาะ เริ่มเลยแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ พิเศษนิดนึงนะครับ ตรงที่รถคันนี้เนี่ย เรียกว่าออกศูนย์นะครับ ใหม่ป้ายแดงนะครับ แล้ววิ่งน้อยมากๆนะครับ โดยคันนี้นะครับวิ่งมาแค่ ห้าหมื่น โลเองนะครับ ดังนั้นนะครับ ส่วนประกอบนะครับทุกๆอย่างนะครับ เกี่ยวกับตัวรถเนี่ยการันตีว่าเดิมศูนย์เดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณนั้นก่อนเบื้องต้น เรื่องสีนะครับภายนอกเนี่ยคือแทบจะแบบไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้มีตำหนิสีอะไรเลยนะครับ คือมันเป็นสีเดิมโรงงานนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แก้มทุกอย่างบางหมด เพราะว่ารถนะครับไม่เคยถูกชนนะครับ ไม่มีตำหนิใด ๆ เลยนะครับสำหรับคันนี้ นะฮะรอบคันนะครับถือว่าค่อนข้างสวย แต่ว่านะครับทั้งสองด้านนะครับ มันจะมีตำหนิลักษณะนะฮะเนี่ยฮะ เป็นรอยแบบข่วนตีนแมวประมาณนี้นะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับสำหรับมือเปิดทางด้านข้างคนขับนะครับ แล้วก็ทางฝั่งคนขับเนาะส่วนทางด้านห้องโดยสารนะครับ ทางด้านด้านหลังเนี่ยนะฮะก็คือมีเหมือนกันนิดหน่อยนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าในกล้องเนี่ยจะมองเห็นชัดไหมนะครับ แต่จากที่ผมรีวิวอยู่นี้นะครับ มันจะเป็นเนี่ยฮะเหมือนลักษณะรอยข่วนแบบตีนแมวเล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ยฮะแต่ผมเดานะฮะว่าน่าจะขัดออกเพราะมันค่อนข้างบางนะครับ นอกนั้นนะครับตัวรถนะครับทางด้านกระบะก็คือไม่มีตำหนินะครับ สียังคงดูดีไม่มีรอยข่วนอะไรนะครับ สวยมากนะครับ นี่ฮะ ฝากระบะหลังนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ปิดเปิดสนิทง่ายดีนะครับรถไม่ผ่านน้ำแน่นอนเนาะสำหรับคันนี้ค่อนข้างสวยนะครับ ด้านหลังไม่มีตำหนินะครับ ฝากระบะหลังคือสวยมากนะครับ ทางด้านแก้มขวาเนาะทางด้านกระบะก็ตามนี้นะครับ ไม่มีตำหนิอีกเช่นกันสวยนะครับ นี่ฮะก็จะมีรอยมือเปิดอ่านะครับเนี่ยที่จะมีรอยข่วนตีนแมวเนาะเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับเดาว่าน่าจะขัดออกอยู่นะครับสำหรับตรงนี้ นี่ครับ ประมาณนี้ ค่อนข้างสวยนะครับ โอเคอยู่ ภายในนะครับคันนี้ก็เดิมๆนะครับไม่มีเจาะไม่มีแต่งไม่มีทำเครื่องเสียงใดๆนะครับคือเป็นรถเดิมออกศูนย์มือเดียวป้ายแดงนะครับอยู่ยังไงก็อย่างนั้นเลยนะครับพลาสติกตัวนี้ยังอยู่อยู่เลยนะครับเนี่ยฮะพลาสติก กันแดดนะครับยังอยู่เลยบังแดดนะยังไม่ได้แกะออก นะครับสวยมากนะครับเบาะเดิมโรงงาน ส่วนตัวผมนะครับสำหรับสเปคเนี้ย All New ช่วงปี สองพันสิบสอง ถึง สิบห้า เนี่ยเป็นอะไรที่ ออกแบบมาค่อนข้างดีนะสำหรับผมมองว่าค่อนข้างสวยเลย นะครับคันนี้ก็สวยนะครับตามนี้เลยนะครับคอนโซลกลางนะครับพร้อมๆเลยนะครับครบเลยนะครับ ซี ดี เอ็ม พี สาม ครบนะครับใช้ได้ปกติทั่วไปนะครับ คอนโซลหน้าสวยนะครับ พักแขนโอเคนะครับไม่มีตำหนิด้านหลังนะครับเบาะไม่ขาดไม่ยุ่ยไม่เปื่อยนะครับเบาะเดิมโรงงานสวยมากๆนะครับ นี่ฮะบานประตู ตามนี้เลยนะครับค่อนข้างสวยสำหรับคันนี้เดี๋ยวผมเช็คให้ดู อ่ะนี่ ตามนี้เลยนะครับวิ่งมาแค่ห้าหมื่น เอ่อห้าหมื่นหนึ่งพันโลเนาะสำหรับคันนี้ค่อนข้างสวยนะครับ ดูดีนะครับถือว่าเป็นรถใหม่ป้ายแดงที่ ส่วนตัวผมมองว่าเขาไม่ได้เจาะไม่ได้ใส่เครื่องเสียงอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้มันดูดีนะครับมันดูเดิมมากๆนะครับ เจ้าของแจ้งว่านะครับตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยคือแทบจะไม่ค่อยได้ใช้ไปไหนนะฮะ นี่ครับประมาณนี้ ค่อนข้างสวยนะเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันครับว่าเครื่องยนต์เขามีทำอะไรมาเพิ่มเติมหรือเปล่าท่อแคทท่อพักต่างๆนะครับประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวไปดูกันครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับของคันนี้โอ้โหจากที่ดูนี่คือ ขนาดรถคือเดิมๆเนาะจอดแบบไม่ได้แบบล้างไม่ได้อะไรนะฮะ ยัง ดูดีขนาดนี้นะครับสมแล้วนะครับที่รถใช้งานมาค่อนข้างน้อยเนาะ เนี่ยครับดูฝาเครื่องนะครับ นี่ฮะ โอ้โหยังดูดีน็อตคมกริบนะครับแก้มนะครับ ไม่มีขยับเลยน็อต ซุ้มห้องเครื่องฉนวนกันความร้อนทุกอย่างนะครับปลั๊ก คือแบบเรียกว่าเดิมโรงงาน เกือบจะทั้งหมดนะครับคานหน้ายังไม่มีถลอกเลยนะครับเนี่ยฮะ สวยมากนะครับ น็อตยึดหลายๆจุดเลยนะครับ คือเรียกว่าทุกจุดดีกว่าอย่าใช้คำว่าหลายๆจุดนะครับเนี่ยฮะ คือเดิมโรงงานพลาสติกที่ปิดเพจนะครับยังไม่ได้แกะไม่ได้ลอกเลยนะครับ นะครับไฟหน้าของเดิมโรงงานคานสวยนะครับ ท่อนะครับไม่กรอบนะครับนุ่มมากๆนะครับ ทางด้านนี้ โอ้โหสวยมากนะครับ น่าจะห้าหมื่นโลจริงๆนะฮะเนี่ยฮะไม่มีคราบอะไรเลยนะครับหัวน็อตคมกริบเลยนะฮะ ค่อนข้างสวยนะครับ นี่ตามนี้เลย ถือว่าเป็นเอ่อ All New นะครับสภาพน่าจะเรียกว่าสมบูรณ์สุดตั้งแต่รีวิวมาเลยนะครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ที่ผมเจอเนี่ยเอ่อเขาเรียกมันเป็นความนิยมเนาะของบล็อกนี้นะครับที่คนมักจะนะครับนำไปแต่งไม่ว่าจะเป็นการโหลดนะครับตัดพักตัดแคทนะครับใส่เครื่องเสียงนู่นนี่นั่นนะครับ ก็จะเยอะแต่ว่าเดิมๆนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ยเดิมโรงงานอย่างเงี้ยแทบจะไม่เคยเจอเลยนะครับนี่ก็เรียกว่าน่าจะเป็นคันแรกในรอบแบบ สองสาม ปีนี้นะครับที่เจอนะฮะนี่ครับฝากระโปรงหน้าเดิมโรงงานสวยมากนะครับสติกเกอร์ทุกอย่างนี่คือแบบ ของเดิมหมดเลยเนาะฉนวนกันความร้อนนะครับสวยมาก โอเคนะครับสำหรับเครื่องยนต์ถือว่าผ่านไปนะครับภายในภายนอกโอเคค่อนข้างสวยนะครับเดี๋ยวไปดูเกี่ยวกับพวกช่วงล่างนะครับแล้วก็พวกแม็กยางนิดนึงนะครับว่าคันนี้เนี่ยมันโอเคขนาดไหนเพราะว่าจากที่ผมดูตอนนี้มันแคทยังอยู่นะครับต้องไปดูว่ามันมีพักไหมนะครับเริ่มจากแม็กยางนะครับทางด้านนี้ก่อนเลยนะครับแม็กยางนะครับเอ่อเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับเห็นเจ้าของบอกอย่างนั้นนะครับ สามหมื่นกว่าบาทนะครับสี่เส้นครบๆตามนี้นะครับ ก็ถ้าใครไปเปลี่ยนใหม่ก็เนี่ยฮะจะได้ราคาประมาณนี้ เอ่อซีรีส์ยางรู้สึกจะเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับน่าจะสองพันยี่สิบด้วยนะครับสองพันยี่สิบเอ็ด เอ่อสองพันยี่สิบนะครับหลังจากที่เจ้าของบอกว่าเปลี่ยนไปนะครับขับได้ไม่เท่าไหร่เองนะครับก็จอดแล้วนะครับ โช้คก็ยังดูดีครับจากที่กดดูเมื่อกี้ก็ไม่มีเสียงอะไรนะครับก็ปกติพร้อมใช้งานเนาะ แชสซีสวยด้วยนะครับคันนี้เมื่อวานผมแวบๆดูแล้วรอบหนึ่งนะครับถือว่าค่อนข้างสวยอยู่ แม็กนะครับก็ตามนี้นะครับสี่ล้อพร้อมยางนะครับซีรีส์เดียวกันปีสองพันยี่สิบ นะครับถือว่า อืมก็ดูดีแหละครับแต่ถ้าถามผมส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบแม็กลายนี้เท่าไหร่เนาะประมาณนั้นนะครับทางด้านหลังนะครับเหมือนกันนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าสเปคเดียวกันนะครับแม็กยางพร้อมกันหมดเลยเนี่ยสี่เส้นนะครับก็ตามนี้ปีสองพันยี่สิบนะครับยางยังดูดีอยู่นะครับคันนี้เป็นเอ่อสองหกห้าสี่ศูนย์เนาะ ขอบสิบแปดประมาณนั้นนะครับแชสซีสวยนะคันนี้นะครับนี่ประมาณนี้เลยกระบะก็สวยเนาะ โอ้ยางอะไรนะครับยังอยู่อยู่เลยยังสวยอยู่เลยนะครับ อ่าเพลาด้านล่างโอเคครับ ท่อพักยังอยู่ แหนบสวยโช้คสวยโอเคครับช่วงล่าง น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าดูจากความใหม่ความเดิมนะครับ ก็น่าจะโอเคลองกดกดดูก็ให้ตัวดีนะครับไม่มีเสียงด้วยนะครับถือว่าน่าจะผ่านนะครับสำหรับตรงนี้โอเคครับเดี๋ยวมาดูสรุปกันเลยนะครับกับ ดีแม็ก นะครับในโฉม All New ปี สองพันสิบสอง นะครับ แคป โฟร์ คันนี้ นะครับเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมพูดถึงราคาก่อนเลยนะครับราคาคันนี้ทางเจ้าของแจ้งผมมาว่า สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท ซึ่งถ้าเป็นราคา สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทเนี่ย สำหรับผมมองว่ามันเป็นราคากลางไปหาสูงนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคาถ้าเป็น All New นะครับตามท้องตลาดที่ผมเจอเนี่ยที่ผมรีวิวเนี่ยส่วนใหญ่มันก็อยู่ประมาณ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า หรือว่า สี่สิบห้า บวกลบอะไรแถวๆนี้นะครับแต่คันนี้เนี่ยมัน สี่สิบเจ็ด นะครับแต่ถ้าถามผมนะครับ สี่สิบเจ็ด บวกกับ คิดคำนวณเลยนะครับกับสภาพประมาณนี้แล้วรถใช้งานประมาณนี้คือออกศูนย์นะครับเดิมเลยอย่างเงี้ยป้ายแดงนะครับวิ่ง ห้าหมื่น โล คือสภาพเดิมโรงงานทั้งคัน นะครับในราคา สี่แสนเจ็ดหมื่น เนี่ยถามว่ามัน ซื้อได้ไหมมันมันก็ก้ำกึ่งอะนะฮะมันอยู่ที่พิจารณามากกว่า มันก็ซื้อได้แหละ แต่ว่าอาจจะแบบไม่น่าซื้อถึงขั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะครับ ก็อยู่ที่ผู้ชมผู้ฟังนะครับ จะพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันซื้อได้ไม่ได้ยังไงนะครับ ถูกใจไม่ถูกใจยังไงเนาะสำหรับผมก็เป็นกลางนะครับได้ประมาณนี้ แต่เบื้องต้นนะครับจากที่ผมลองสอบถามไฟแนนซ์เนี่ยคันนี้มันจัดได้อยู่ประมาณ สี่แสน หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับถึง สี่แสนเจ็ดหมื่น อยู่ที่เครดิตของของผู้กู้ด้วยประมาณนั้น ก็ถือว่าราคาเรียกว่าแบบตึงๆกับไฟแนนซ์เลยแล้วกันเนาะราคาที่เขาเปิดมานะครับก็ตามนั้นนะครับอยู่ที่ผู้ชมผู้ฟังจะพิจารณาอย่างที่ผมบอกไปนะครับตัวรถเนี่ยโอเคหมดนะครับภายนอกโอเคเครื่องยนต์โอเครถใช้งานมาน้อยด้วยนะครับภายในสวยเดิมหมดเลยไม่มีเจาะไม่มีแกะนะครับท่อพักท่อแคทยังอยู่หมดเลยนะครับยางอะไรอยู่นะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยได้แม็กยางซีรีส์แบบนี้ด้วยนะครับก็ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทตามนั้นนะครับก็ถือว่าอยู่ที่พิจารณาแล้วกันเนาะผมก็น่าจะประมาณนี้ครับรีวิวได้ประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับตัวรถส่วนเรื่องราคาอย่างที่บอกไปนะครับก็อยู่ในเกณฑ์กลางไปหาสูงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยราคาที่มันปรับมาเนี่ยมันอยู่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บวกลบนะครับอยู่ที่สภาพนั้นๆด้วยเนาะก็เอาไว้พิจารณากันละกันนะครับก็รีวิวให้แล้วนะครับครบถ้วนไม่ครบถ้วนยังไงต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคันนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้ลองขับให้ดูนะครับเนื่องจากว่าความพร้อมนะครับในหลายๆอย่างน่าจะไม่น่าจะได้ขับนะครับประมาณนั้นก็เอาไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาลองขับให้ดูนะครับถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์พูดคุยได้นะครับหรือว่าจะโทรมาคุยกันก็ได้ประมาณนั้นนะครับถ้าไงฝากไว้ด้วยครับกับ ดีแม็กแค็ป โฟร์ คันนี้นะครับเจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ